ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับครอบครัวแล้ว กอดลูกในวันที่แยกย้าย คนเบื้องหลังซัพพอร์ตแน็กชาลี หลังจากที่แน็กออกมาประกาศความสัมพันธ์กับแฟนสาวกามิน บอกว่าแยกย้ายกันแล้ว แม้ว่าพักหลังมานี้จะไม่ค่อยได้เห็นไลฟ์สด แต่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็จะไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน แต่ก็ยืนยันว่าจะกลับมาทำงานคนเดียวให้ได้
เป็นเวลาถ้าเทียบจริงๆก็2อาทิตย์แล้วมั้งนะกี่วันนะตัวผมเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับผมก็นั่นแหละตามที่มันเป็นก็คือแยกย้ายจริงๆก็ให้เขาได้ตามหลายๆสิ่งที่ต้องการกันไปนะแต่มันเป็นเงี้ยผมไม่ค่อยมีกระจิตกระใจทำงานนะแต่ว่าก็จะพยายามกลับมาทำงานคนเดียวให้ได้เนาะ
แม้ว่าจะเจอกับมรสุมเรื่องความรัก แต่ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์รักของแม่ทัพที่จริงใจและยิ่งใหญ่เสมอ นั่นก็คือรักจากครอบครัว ยิ่งได้เห็นโมเมนต์หลังบ้าน ผู้หญิงที่ไม่เคยทิ้งแน็กชาลีไปไหน อยู่ในทุกช่วงเวลา ช่วยแน็กชาลีไลฟ์สดขายของทำมาหากิน ตอนดึกๆก็ยังไม่หลับไม่นอน จดสคริปต์ไว้บนฝ่ามือ รีวิวสินค้าได้อย่างช่ำชองมาก
อยู่กับน้ำมันกุ้งคู่
ได้ยินบ้างไหม ได้ยินหรือเปล่าหนึ่งคำที่มันล้นใจ
แม้ว่าลูกชายจะโตขนาดนี้ แต่แม่ก็ยังอยู่ด้วยทุกช่วงเวลาในการทำงานของชาลี เป็นทีมงานที่อึดถึกทน ดึกแค่ไหนก็ยังช่วยลูกเสมอ
เมื่อยตรงไหน ก็ทาเลยใช่ไหมแม่
ตรงนั้นเลย นี่ปวดแขนก็ทาแขน
ปวดแขนจะไปทาขาได้ไงอ่ะ
นอกจากความหล่อที่ได้จากพ่อแล้ว นิสัยที่เป็นต้นแบบของความเฮฮา ดูก็รู้เลยว่าแน็กชาลีได้นิสัยใครมา ถอดแบบสำเนาถูกต้องที่แท้ทรู ให้เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นก็คงไม่เกินจริง
มันเลยคู่
แต่สองตัวจุกูจุกู อะไรเนี่ยแม่โอ้ยปวดหัว กูว่าแล้วทำไมกูเป็นแบบนี้ พี่จ้าผมรู้แล้วทำไมผมเป็นแบบนี้แม่เป็นแบบนี้พี่แอนผมเป็นแบบไหนอ่ะโอ้ย
ยิ่งได้เห็นเวลาแม่ลูกคู่นี้ไลฟ์สดคู่กัน หาทั้งไลฟ์ เป็นคู่แม่ลูกที่สนิทกันมาก รับส่งมุกกันทัน และก็ยังเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่จบกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อันนี้ได้เลยแม่อันเมื่อกี้ได้ เอาใหม่สมมติทักทายเพื่อนๆทุกคนจะได้ดูเป็นวัยรุ่นขึ้นทุกคนจำด้วยนะแล้วก็ไปลองดู
Hey you what's up
และก็ยังเป็นคุณแม่ที่อวยลูกขั้นสุดเวลามีคนมาถามว่ารู้สึกยังไงที่มีลูกชายหล่อ พอได้ฟังคำตอบของคุณแม่ก็รู้สึกว่าแอบภูมิใจแปลกๆที่มีลูกชายหล่อแบบนี้
รู้สึกไงบ้างคะมีลูกชายแล้วหล่อ
ภูมิใจแปลกๆนะ
งานนี้นิสัยความฮาของแน็กชาลีได้มาจากใคร บอกเลยว่าแน็กชาลีเหมือนคุณแม่มากเลยจริงๆ ทั้งความคิดการใช้ชีวิตลองทำทุกอย่างความสามารถทุกด้าน ตัวลูกว่าจี๊ดแล้ว ตัวแม่จี๊ดยิ่งกว่าสมชื่อ
โอ้ยอย่างเท่เลย โอ้โหรถอย่างเท่เลย เจ๊ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อทอม
โอ้โหทอมดอเลโต้
ทอมแอนเจอรี่
โอ้ทอมแอนเจอรี่เจ๊ไปเลยไปให้ไวเลยไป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 
เห็นชาลีไปงานไหนก็จะมีคุณแม่ไปด้วยตลอด ทำหน้าที่ support ลูกเท่าที่ทำได้ แถมคุณแม่ก็น่ารักมากๆ เข้าถึงง่ายกับ FC ของแน็ก
สวัสดีครับ
คิดถึงแม่น่ารักมาก
บอกเลยว่าแม่จี๊ดเป็นกันเองแบบสุดๆ ขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่ support ลูกเธอมากขนาดนี้ เวลามีงานอะไรก็จะดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับมาหาลูก
รู้สึกดีใจรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกถึงความขอบคุณที่ FC แล้วก็น้องๆอ่ะจัดกันให้ชาลีกับกามิน
เวลาที่ได้เห็นลูกยิ้ม คนเป็นแม่ก็มีความสุขตาม เป็นคนที่ support ลูกขั้นสุด และไม่ว่าลูกจะรักใคร แม่ก็รักด้วย แถมยังต้อนรับเข้าบ้านแบบอบอุ่น ยิ่งเวลาแม่ถูกใจใครแล้วล่ะก็พร้อมที่จะไฟเขียวว่าที่ลูกสะใภ้เสมอ
สวยกว่าค่ะ น่ารักชาลีบอกฝากมาดูแลน้อง มารับน้องแทนว่า ก็เหมือนกับว่ามาแบบอยู่ห่างๆนะ น้องจะได้แบบสบายใจ แต่ว่าได้เจอเลยค่ะ ได้กอดด้วย
โดยแม่จี๊ดก็ยังเป็นคนที่ปลูกฝังอะไรหลายอย่างให้กับแน็กชาลี ไม่ว่าจะเป็นให้เป็นคนที่รักสัตว์มาตั้งแต่เด็ก จึงจะเห็นได้ว่าแน็กชาลีนั้นเข้ากับสัตว์อะไรได้มากมาย แถมยังไม่มีกลัว
Five little ducks went out one day over the
และที่เห็นชาลีเป็นคนที่ติ๊ดแบบนี้ แต่แน็กก็เป็นผู้ชายที่จิตใจดีมากๆ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เวลาที่ไปออกในรายการได้รับเงินค่าตัว ซึ่งแน็กก็ไม่เคยเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่เอาเงินไปแจกให้กับคนที่ไม่มีจะกิน ด้วยนิสัยส่วนตัวของแน็กก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบปิดทองหลังพระมากกว่า เคยช่วยเหลือคนขนาดหมดตัวก็ยังมี
เดี๋ยวมันเสียทรงครับ
จริงๆอย่างที่บอกเงินอ่ะวันดีคืนดีมันได้เงินจากรายการอ่ะเคยแบบเมื่อก่อนมาออกรายการอ่ะมันได้2-3
ครับ
หมื่นถามเอาเงินไปทำอะไรมันไปเดินแจกเขาคนที่ไม่มีข้าวกินนะ
ใช่ครับผมเนี่ยช่วยเหลือคนเยอะมากนะแต่ผมไม่เคยถ่ายอะไรแม้แต่ครั้งเดียวผมให้เงินใครไม่จนหมดตัวเนี่ยผมก็ไม่เคยแบบว่า
จนหมดตัวมันพูดอย่างเงี้ย
เป็นดั่งที่ชาลีชอบพูดเสมอว่าชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่กลับโดนว่าทุกวัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเพื่อน และก็ทำให้คนอื่นนั้นมีความสุข
ที่ผมได้ไงที่ผมย้ำอยู่เมื่อกี้ว่าผมอะได้แค่มิตรภาพได้ใจจากพวกคุณโคตรมีความสุขเลยนะครับ
พอได้ฟังมาแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่าแม่จี๊ดเนี่ยแหละเป็นต้นแบบให้กับชาลีของจริง